สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ดอกแคอีกคือเก่าครับพี่น้อง มาฮอดบางจีนครับฝนตกเอายากครับ นี่คือดอกแค บ้านนาครับผม ปลูกไว้นำ นาน้ำสวนพี่น้อง ได้เก็บผลผลิตดอกแคครับ สวนอยู่ฟ้านาอยู่โลกแล้วครับผม นาตาเสนมิวจี้ <laughs> วิถีชีวิต ของท้องถิ่นครับ บ้านสังแป้น ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮาพี่น้อง ครับผมก็สิบรรจุถุงครับ ลูกค้าครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาก็ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินทำกิน ได้กินได้ทาน ประมาณนี้ครับ ครับดอกแคครับผม ครับ ถุงพลาสติก ถุงหิ้ว <laughs> ให้เรียบร้อย
โอ้ยเฮ็ดดอกแคขายเนาะพ่อ
งานแล้ว มาเด้อลูกค้ามาเอาเด้อ
มาตลาดก่อน
มาแล้ว ไปวัดมาแล้ว มาอุดหนุนพ่อค้าเด้อไผเอ้ย พ่อค้ามือใหม่ ขายดอกแค
เจ้าได้เงินซุมื้อเด้ข่อยบ่มี
เออครับครับได้ซุมื้อครับ <laughs> มื้อละ5ละ10ไปซั่นละ งานสวคนแก่ครับพี่น้อง เฮ็ดได้ส่ำเฮ็ดนี่แหละครับ เฮ็ดไป เชิญชวนพี่น้องเด้อญาติธรรมวันที่ 5เด้อครับ บ้านโพนงามครับ <laughs> มีนัดกันอีกครับผม ธรรมะสัญจรครับผม มีนัดกันแล้ววันที่ 5กิจกรรมดีๆครับเพิ่นพาเฮ็ดโอ้ดีหลายธรรมะสัญจร นะครับ หมุนเวียนในตำบลแวงเฮาครับ พี่น้อง ตำบลแวงเฮา จัดกิจกรรม ธรรมะสัญจร ฟังธรรมครับเพิ่นเทศน์ธรรมะสู่ฟัง ให้เฮาได้รับฟังมี ผู้ฟังเป็นก็มีปัญญาประมาณนี้แหละครับ ฟังบ่เป็นก็ฟังไป ได้น้อยๆผู้ลางคนก็ได้หลาย การฟังธรรมะ ผมฟังบ่เป็นผมก็บ่ได้หยังหลายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดดอกแค่ก็ฝนตกพี่น้องบ้านพี่น้องตกบ่น้อมื้อนี้ เพิ่นว่าพายุเข้าเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย บ้านพี่น้องมีพายุเข้าแล้วบ่ครับผม บ้านขอนแก่นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮา มาถึงแล้วครับพายุ แต่ว่ามาค่อยๆครับ ตกลิ้นครับฝนตกลิ้น <laughs> เริ่มลิ้นแล้ว เริ่มมีฝนแล้วพี่น้องเอ้ย บรรจุให้เต็ม พี่น้อง คืนร้านน้อยก็เลย ขึ้นห้อนครับไปโรงพยาบาลขึ้น มีโรค เอ้ย บ่สบายครับ โรงพยาบาลสว่างเนาะสวัสดิราชครับผม ไปเยี่ยมร้านอยู่ อาการบ่ดี นั่งกินข้าวเหนียวอยู่ดีๆครับผม <laughs> กลับมาก็ว่าให้กินแห้ง ได้ไปหา หมอหาพยาบาลเพิ่นครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ได้เก็บถุงครับ ลูกค้าเพิ่งก็มาเอาขอไปแล้วถุงหนึงพี่น้อง เหลือหกสิไปส่งลูกค้าเพิ่นสั่งจองครับ สั่งจองโทรมาแต่บ้าน เหลือหกครับ ลูกค้ามาเอาไปแล้วถุงหนึงเป็นกระแสไฟฟ้าเพิ่นว่าประมาณนี้ครับ แค่ครับพี่น้อง โทษแต่วัน ต้องการหกถุง ครับพอดี ครับ คุณสั่งไว้ครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาร่วมคลิปนี้ครับผมทุกผู้ทุกคนทุกครอบครัว ทุกหมู่บ้านทุก อิหยังล่ะผมก็เว้าไปบ่ถูก <laughs> ครับ ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนมีแต่สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัว มื้ออื่นก็ให้เฮงๆปังๆครับผม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม